ละครต้นรักริมรั้วลงจอเมื่อไหร่แฟนคลับของพระนางหมากคิมเตรียมจิ้นหมอนกระจายกันได้เลยโดยเฉพาะฉากเข้าหอครั้งแรกที่ทั้งคู่เล่นกันได้กุ๊กกิ๊กน่ารักสุดๆตั้งแต่ใส่ชุดนอนเหมือนกันรวมทั้งต้องนอนบนเตียงเดียวกันอีกด้วยแต่นั่นก็แค่เบื้องหน้าเท่านั้นนะคะเพราะเบื้องหลังขอบอกว่าทรหดสุดๆเพราะทีมงานใช้ผ้าดำคลุมบ้านทั้งหลังทำให้ห้องที่ใช้ในการถ่ายทำร้อนอบอ้าวจนแทบไม่มีอากาศหายใจกันเลยทีเดียวงานนี้พระนางหมากคิมเลยซ้อมบทกันไปเล่นกันไปกัดกันไปให้ขำๆจะได้ลืมเรื่องความร้อนยังไงล่ะคะ
ลงไปนอนปึ้งลงไปปุ๊บ
ดูครับข้างหลังก็คือคลุมผ้าดำในบ้านทั้งหลังครับผมแล้วเราก็ อบกันอยู่ในนั้นแล้วก็ข้างในนั้นก็มี
ฝุ่นเยอะมาก
ฝุ่นเยอะมาก
แล้วก็อากาศร้อนไม่มีออกซิเจน
โอ้ไม่อยากจะบ่นเลยบ่นนะ
ไม่บ่นไม่บ่น <laughs> หมดแล้ว
<laughs> ไม่นั่นนั่นแหละครับเราก็พยายามทำให้เอ่อกล่มกลืนทำทำให้มันดีที่สุดแล้วก็
ใช
เอ่อทำให้มันดูน่ารักที่สุดแล้วก็ไม่ต้องสนใจเรื่องพวกนั้นครับผมเราก็ชอบหาเรื่องกันอยู่แล้วเนาะ เรา
จริงๆแล้วคือกบกับบัวเนี่ยก็คือคิมเบอร์ลี่กับหมากปรินนี่เองค่ะ <laughs> คือแบบว่าไม่ได้ไม่ได้เวลาทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นกันเองมากเลยแต่ว่าเวลาฉากกุ๊กกิ๊กก็คือการแสดง
ใช่ <laughs> เออเออใช่ถ้ากัดกันเนี่ยคือตัวเองนะเพราะฉากแบบเอ้ย
ใช่ค่ะ
หวานหวานเงี้ยนั่นแหละแสดงครับ <laughs> ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับต้นรักริมรั้วครับ
เออ แสดง ค่ะ